พัทลุง เมืองศาสตร์ศิลป์ถิ่นหนังลุงโนรา อู่นาข้าว พราวน้ำตก แหล่งนกน้ำ ทะเลสาบงาม เขาอกทะลุ น้ำพุร้อน ท่องเที่ยวชุมชนคนสัญจร ล่องแรมลอน แลเขาป่า ทุ่งนาเล เมืองพัทลุง ตามหลักศาสตร์ฮวงจุ้ย ทำเลที่ตั้งชัยภูมิ มังกรน้ำ หลังอิงผานหน้าทะเล เทือกทิวเขาบรรทัด เหนือจรดใต้ ที่ราบสูงทางทิศตะวันตก ค่อยๆ ลาดเอียงมาทางทิศตะวันออก สู่ผืนน้ำ ทะเลสาบอันกว้างไกล กระแสลมพัดไหล จะลากเอามวลอากาศเย็นบนพื้นผิว เกิดพลังงานตามกฎธรรมชาติ สถานที่ใดอากาศใสบริสุทธิ์ ไร้มลพิษ แหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์ ลมพัดผ่านถ่ายเทได้ดี สถานที่นั้นย่อมมีแต่ความสุข
สถานที่ตรงนี้นะคะเขาก็จะเรียกกันว่าบ้านหาดไข่เต่านะคะ เมื่อก่อนประวัติของมันก็คือจะมีเต่ากระอานนะคะ มาวางไข่ในพื้นที่ตรงนี้เยอะที่สุดค่ะเขาก็เลยเรียกว่าหมู่บ้านหาดไข่เต่า ซึ่งหมู่บ้านข้างๆ แถวนี้ก็คือ จะไม่ค่อยมีเต่ามากนัก แต่ที่นี่ก็คือจะมีเต่าเยอะเป็นพิเศษค่ะ ค่ะ วิถีชีวิตของคนในชุมชนบ้านหาดไข่เต่านะคะ ส่วนใหญ่ก็จะประกอบอาชีพประมงเป็นเป็นหลักนะคะ ก็คือจะมีการหาปลาที่เขาเรียกว่าปลาหัวโม่ง ปลาหัวอ่อน ปลาคันหลาว แล้วก็ที่เป็น signature ของที่นี่เลยก็น่าจะเป็นกุ้งแม่น้ำซึ่งมันเป็นกุ้งสามน้ำนะคะ เป็นของดีของทะเลสาบสงขลาแห่งนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือจะรณรงค์เกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวนะคะ ซึ่ง เชิญเรียนเชิญให้ทุกคนนะคะ มาเที่ยวที่นี่ให้เยอะๆนะคะ พื้นที่บ้านหาดไข่เต่าค่ะ
นูเล นี่นา นั่นป่า โน่นเขา เขาป่านาเล มีเพ เมืองลุง เขาป่านาเล เสน่ห์เมืองลุง สุดชิล feel good สุขใจเซอร์ไพรส์ได้ทั้งปี และพบกันที่พัทลุงนะครับ